อลังการยิ่งใหญ่สมการรอคอยสวยสุดปังสมมง อลิซ-กานต์ชญา คว้า Miss Mimosa Queen Thailand 2022 เป็นค่ำคืนสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับมหาปรากฏการณ์สุดปังกว่าที่ผ่านมาสำหรับการประกวดรอบตัดสิน Miss Mimosa Queen Thailand 2022 ครั้งที่ 8 โดยบริษัท Mimosa Management จำกัด ภายใต้แนวคิดกตัญญุตาการสำนึกรู้คุณและตอบแทนคุณ เป็นหาสาวงามสาวประเภทสองที่เพียบพร้อม ความงามบุคลิกภาพดีและมีจิตสาธารณะที่คู่ควรกับตำแหน่งงดงามอย่างมีคุณค่า Miss Mimosa Queen Thailand โดยผลการตัดสินอลิซ-กานต์ชญา กัญชนะกุล สวยเจิดจรัสสุดปังสมมงคว้า Miss Mimosa Queen Thailand 2022 ครองมงกุฎเพชรมุทิตา ดาราราย หรือ Sense of Gratitude Tiara สายสะพายรางวัลเงินสดและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วตอนนี้คิดว่าเหมือนความฝันอยู่เลยรู้สึกว่าแบบทุกอย่างแบบ ขาวไปหมดเลยค่ะเพราะว่า <tsk> ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ค่ะก็ทำเต็มที่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดก็ ผลก็ออกมาก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะจริงๆอลิซคิดว่านะคะคนเราเนี่ยผิดพลาดกันได้ค่ะแต่เราต้องให้โอกาสตัวเองที่จะแก้ตัวใหม่ทำใหม่ เพื่อที่จะทำตามความฝันตัวเองอีกครั้งให้ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วอลิซคิดว่าการตอบแทนสังคมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะคะเราควรที่จะรู้จักหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วสังคมก็จะมีความสุข ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างและทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้อลิซค่ะวันนี้อลิซทำได้แล้วค่ะ
ก็สวยจึ้งฟาดสับ ตรงประเด็นค่ะ ถูกต้องตรงเพงเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับลูกสาวคนใหม่ของคุณแม่ทั้ง 3 คนนะคะ ก็หวังว่าเราจะเป็น tag team นะคะทีมใหม่ปีที่ 8 ที่โดยปกติทุกๆ ปีเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณนิกกี้ก็ ทำงานจิตอาสามาเนี่ยทั้งชีวิตนะคะแล้วก็จนกระทั่งมาเป็น โครงการกองประกวด Miss Mimosa Queen ที่เราทำมาปีนี้ก็จะเป็นปีที่ 8 ก็ขอ ตั้งใจนะคะแล้วก็จะขอทำหน้าที่ตัวเองต่อไปแล้วจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ นางงามทุกคนนะคะก็จะ เดือนนี้นะคะเราจะต้องไปขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นผู้ที่มีพระคุณผู้สนับสนุนผู้ที่ ให้ความช่วยเหลือนะให้กองประกวดมีวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกค่ะการที่จะจัดเวทีนางงามสาวประเภท2จิตสาธารณะการที่เราอยู่กึ่งกลางกับมนุษย์ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยการที่เราจะเดินไปขอสปอนเซอร์ก็ ไม่ง่ายอะค่ะ ก็จะขอเดินทางไปขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะ ในเดือนแรกใน schedule แรกนี้ค่ะ ภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยนะคะ เพราะว่า กว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องฝ่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ ฝ่าทั้ง มีคนชอบใจไม่ชอบใจ แล้วก็การที่เราตรงแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็ขอให้เดินต่อไปแล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปค่ะ